ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบางใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาซ้อมกัน วันที่2วันอาทิตย์ที่2เขาก็จะแข่งฟุตบอลกันนะครับ โอเคครับนี่พาชมบรรยากาศเนาะไปพี่เจตัดไปกล้องหลังเลย โอเคครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ นะครับผมไอ้ครับบอลอยู่ที่พี่ ก็ มาซ้อมกันหลายทีมเลยนะครับ อันนี้ก็ ทีมน้องๆเนาะนี่น้องๆก็กำลังจะลงสนามกัน ครับ อยู่กับพี่เจครับ นี่คนนี้ใครครับชื่ออะไรครับเนี่ยคนนี้ น้องเจษครับนี่ก็พี่ปาล์มนะครับ ก็นี่ครับ นักฟุตบอลเรา วันนี้มาซ้อมนะครับพรุ่งนี้เขาก็จะแข่งกันนะครับ แข่งกัน ที่นี่นะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ ใครว่างก็มาชมได้นะครับ ครับ ผมพี่ๆมาจากหลายสโมสรเลยนะครับ มาร่วมแข่งขันกันนะครับ ภายใน วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ เริ่มการแข่งขันนะครับ นี่ของเจษก็ซ้อมฟุตบอลอยู่ที่นี่ เรียนเชิญเลยนะครับ ครับผม เรียนเชิญมาวันที่2พรุ่งนี้นั่นแหละครับ ครับผม นี่บอลที่พิชาติของบอลอยู่นะครับนี่ครับ
ป้าตรงนี้
ฮะ โอเคครับ สวัสดีครับแอดมินพี่ยังอยู่ไหมอ๋อ สวัสดีครับ ยังอยู่นะยังอยู่นะครับ ผมยังอยู่ ครับน้องๆก็ซ้อมกันอยู่นะแล้วก็พี่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เจซ้อมบอลฟุตบอลครับ เล่นกับพี่ปาล์มอ่ะเจน ฟุตบอลนี่ครับ ฟุตบอลอยู่ที่พี่เกตพี่เกต นี่ครับ นี่เป็นการฝึก ซ้อมก่อนนะครับซ้อมเพื่อจะแข่งวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็ฝึกซ้อมวอร์มร่างกายกันนะครับ ผม เล่นกันแบบซ้อมๆไปก่อนนะ พรุ่งนี้ก็วันจริงนะครับวันแข่งขันจริง ๆ นะครับ
เรียกฟันหน้า
มีมาร่วมหลายที่มากนะครับ มีหลายสโมสรเลยนะครับ มีนักเตะ ระดับฝีเท้าระดับสโมสรเยอะมากครับพรุ่งนี้นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับณวัดบางใหญ่นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม นะครับพี่เขาก็มาซ้อมฟุตบอลกันเดี๋ยว
ทีเดียวเลือดไม่ไหลด้วย
โอเค มานะครับ นี่ก็น้ำมนต์ครับน้ำมนต์ นี่ก็เป็นนักฟุตบอล Ji family FC เรานะครับนู่นครับน้องๆครับ
ผมอะ
เป็นนักฟุตบอลทีมเราพรุ่งนี้จะลงแข่งกันเนี่ยครับ เบอร์17ก็ณดลนะครับหรือพี่พีครับ
ทิ้งกระสุน
นะครับ Ji family FC มาแล้วครับฟุตบอลมาแล้วครับปึ๊บปั๊บจับบอลโคตรเทพครับ ออกไปทีนะครับ
เป็นไรวะ
เนี่ยอยู่นี่ครับ นบัตรครับนบัตรชี้ใบพิชาติ ครับ นี่เป็นการซ้อมก่อนนะครับซ้อมแบบซ้อมกับน้องๆนะครับซ้อม พรุ่งนี้เขาจะลงแข่งกันจริงๆนะครับนี่น้ำมนต์นะครับ
พี่แป๋วได้กี่
FC ฟันได้ลิเวอร์พูลเรา สวัสดีทุกคนสวัสดี ก็สถานที่เตรียมงานก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ทางผู้ใหญ่เขาก็ขึงตะข่ายรอบสนามเลยนะครับ พร้อม สนามการแข่งขัน ฟุตบอลเราพรุ่งนี้ เรียนเชิญเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับ ครับ มีมาเข้าร่วมหลายสโมสรเลยนะครับ พี่ๆเขาเล่นฟุตบอลเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะครับมากันเยอะครับ อันนี้ก็น้องๆก็มาซ้อมกัน ครับปาล์มครับนี่ครับเสื้อฟ้าปาล์มนะครับพี่น้ำมนต์ครับนี่ น้องเจษครับ โอเค อยู่พี่ๆครับเบอร์7ครับ เบอร์17นี่ พี
ไอ้นู้นสั่งเบอร์หนึ่ง
โนสน่าโนสั่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเหมือนเราอ่ะ
กะจะเป็นประตู
เดี๋ยวเราลงก่อนเลยทีมเจ็ดพวกเนี้ย
ของแม่ง มาวัน
เดี๋ยวเราลงถ้าเขาทำประตูได้เดี๋ยวเราลงชุดสองนะ สลับกับรุ่นพี่เอาไป เสื้อใส่ได้ปะ เสื้อใส่ได้ปะ ได้ แน่พี่ใส่พอดีเลย สวยดีนะพี่ชอบอ่ะชุดนี้ สวัสดีทุกคนสวัสดี เก๋พามานี่ครับพี่เขามาลองทีมนะครับมาลองอุ่น เครื่องนะครับมาลองก่อนนะครับ มา warm เนาะเป็น warm ดีกว่า warm กับน้องๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะแข่งจริงนะครับ ครับสุดยอดครับพี่เล็กสุดยอดทักษะครับสุดยอด บอลอยู่ที่พี่เสรีครับพี่เสรีควบไปแล้วครับเบอร์ ส่งให้น้องนิว เสื้อแดง
นี่มันแฝดกูนี่หว่า
นิว
นี่มันแฝดกูนี่หว่า
อ้าวนิพนธ์สวัสดี
สวัสดีครับพี่เจ
อันนี้พลครับนี่นักฟุตบอลทีม Ji family FC เรา เจ็ดอ้อนน่ะน่าน่ะสับแต่เจ็ดสับไงเมื่อกี้เนี่ยนี่ครับนี่ก็นักฟุตบอลเปิดสนามเรานะครับนี่ครับโชว์การสับฟุตบอลอยู่นะครับ
รุ่นเดียวกัน
<laughs> โอเคสับใหญ่โอเค <laughs>
อันนี้คือยังไงซ้อม
ลุยกันต่อครับทุกคนนี่พามาชมการ
คือคนรอเปลี่ยนตัวทำไม
ฝึกซ้อมมาบอกให้ครับ ครับ
เจ๊ด้วย
ผมยังไม่ใส่รองเท้าดีกว่า
ไปสิ
เก็บตีน
ไปสิเฮ้ยอย่าลืมมาลงทีมเด็ก
อยู่ที่ไหนครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม
สู้ เสียตังค์วะถามจริง ตังค์เสีย
เขามีชิงถ้วยรางวัลด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับผมเรียนเชิญนะครับใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงมาได้นะจังหวัดฉะเชิงเทรานะวัดบางใหญ่นะครับเขามีชิงถ้วยกันด้วยนะครับพรุ่งนี้
ใส่ดึงให้
รู้ปะเนี่ย
แบ่งเป็นสายเลยนะครับแล้วก็พี่ๆเก่งๆทั้งนั้นเลยครับมาจาก สโมสรต่างๆเนาะ ในจังหวัดเราเนี่ยนะครับพี่เกต นิดเดียวนะครับ
ลงได้ไหม
ผู้รักษาประตูก็พี่โนนะพี่โน พี่เกต
ไอชาอยู่ฝั่งเราฝั่งนู้น
นิดเดียวฮะ อาชาละฝั่งเรา นะครับ ก็ นี่ครับนี่ก็แฮร์รี่เคนเรามาเลยนะครับนี่ก็ B2 เรานะครับ
ผม
อะไรเงี้ยนี่พี่เสรีนะครับพี่เสรีมาร่วมเล่นกับน้องๆด้วย โอเคไปเรียนต่อนี่ครับ ไป พี่อภักษ์ไอ้เราลงทีมนู้นไป ถอดเสื้อเฮ้ยใครจะถอดเสื้อเฮ้ยไม่ต้องถอดหรอกลงไปเลยทีมนู้นพี่อภักษ์ก่อน เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเตะกับชูนี้ไอ้เปมเดี๋ยวเตะกับน้องชูนี้ไอ้ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลงไปฝั่งนู้นเลยพี่อภักษ์ พี่ครับขอน้องลงไปชุดนึง เขาลงต่อปะ เอาลงไปเลยลงไปเลยเล่นไปก่อนไม่เป็นไรเล่นไปเลยสลับ เฮ้ยลงมาเลย ลูกเดียวนะลูกเดียวออกนะเอ้ยลูกเดียวออกนะแบ่งทีมกันดี ลูกเดียวออกไปแบ่งกันไป ลงไปดิไปลงเลยลงเลยลงเถอะ แยกกันคนละฝั่งกี่คนอ่ะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4โอเคครับ ที่อยู่ในสนามนี่ทีม Ji Family FC ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเนี่ยครับ นี่ครับน้องๆเนี่ยครับ นี่ก็พี่อำนาจนะ พี่อำนาจเป็น B1 นะครับนี่ก็ Ji Family FC ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆอยู่ทีมพี่เจหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับพรุ่งนี้ก็มีการลงแข่งขันด้วยนะครับ เอาละครับเริ่มการถอดเสื้อแล้วครับ มันจะได้จำง่ายๆนะครับ เบอร์17พี่พีนะครับแล้วก็พี่เป๊กนะครับนี่ที่ จากฟุตบอลนะครับพี่พีครับมาที่พี่นิว พี่นิวไปพี่เติ้ลเสื้อส้มนะครับเสื้อส้มผ่านบอลไปให้นู่นเลยครับเกือบถึงเซฟเติ้ลยังได้อยู่ฮะ
เจลงป่ะ จะลงไหม
เอาใหม่ เดี๋ยวถ่ายน้องนะ นิวไปครับ ถือกล้องกันเลยไปลงกันเลย ลงทีมไป <laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้เจ๊มาถ่ายให้นะครับ
แม่ หนูจะยืนถือแบบนี้ทั้งวันนี้เหรอ
นั่งนะเลยลูก
พี่ป้าจับหนูด้วย ได้พี่ประกาศมาด้วยนะ เฮ้ยเอา มาสองตัวนะเจโดมีสายจัด
พี่ครับเข้ามาครับพี่
เดี๋ยวทีนึงทีนึงนะ ไปทีเดียวก็ตีเหมือนตีเหมือนแล้วนะ บอลมีไปเดียวคนเท่าไหร่เมื่อดูได้คนกี่คนเนี่ย
หลัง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 
เอาหมดหมด ข้าวแล้วมีหลังได้ไง ข้าวน่ะ เอาแล้วยังมีหลังอีกเหรอ หมดเวลาแล้วแพ้แล้ว ลูกตายออก แล้วไม่แห่ของขึ้นนี่ของ
ตีหัวหน่อยเว้ย
เอาออก เฮ้ยเพชรลอย
เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวเอามา
จับเวลา5 นาทีครับจับเวลา5 นาที น้ำมีใครน้ำบอกพี่ ใครน้ำบอกพี่พี่มีมา
เจ๊กินน้ำหน่อย
ได้
กูไม่ได้กินน้ำแล้ว
โอ้โหอยู่
ครับตัวครบเปล่า1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7คนที่7ไปไหนวะนี่ไงใส่เสื้ออยู่เอ้า ครบแล้ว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  ไอ้รออะไรอ่ะหลักชายใส่
โอ้เจ้าเปิดตัวเลยนะ
ไม่มี เปิดตัวไปใหญ่เก๋
เป็นรายการ
เขามีของทอง
หลัง
แล้วพวกมึงเปล่าๆกันบ้างอย่าเล่นบอลอ่ะเห็นมึงเล่นทุกคนเลย มึงไม่ได้ยักใครเลยนะ เออมึงเอาแต่พอประมาณเนี่ย มึงประกาศไปอย่างเดียวเลยเห็นทุกคนเลย เอาเรื่อยๆ
ครับสวัสดีครับสวัสดี อ่ะน้ำ ครับสวัสดีครับสวัสดี อยู่กับพี่เจครับนี่ครับผมบอลที่นาจุ้มเสื้อสีเหลืองครับนบัตรชมพูนะครับพี่เล็กเบอร์7เสื้อสีน้ำเงินครับ เปิดบอล ครับ พี่บอลคลองบอลอยู่ที่พี่เกตนะครับพี่เกตนี่ครับ บอลหลุดไปนิดเดียว อันนี้เราจะมาซ้อมๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแข่งจริงกัน นะครับผู้รักษาประตูเป็นพี่โนนะครับเสื้อขาวนะครับ บอลอยู่ที่พี่เปรมพี่เปรมที่ แฮร์รี่เคนครับนี่ชื่อแฮร์รี่เคนนะครับเกงสีน้ำเงินนะครับ นี่แขนบอลนบัตรครับนบัตรแฮร์รี่เคนดักครับแฮร์รี่เคน บอลที่นาจุ้ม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 ดึงทิ้ง ผ่านบอลติดนิดเดียว บอลพี่เกตกลับบอลมานบัตรนบัตรนบัตรดึงนบัตรนบัตร บอลที่พี่เล็กครับเล็กปานมาให้ครับผมนี่พี่ฟึบไม่ยิงด้วยยิงโอ้ยเข้าประตูไปแล้วครับทุกคน
ลงเล่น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 ก่อนเล่นก่อน
วันนี้ก็จะเป็นการซ้อมฟุตบอลก่อนนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะแข่งกันจริง สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดีนะพี่เจอยู่นี่พี่เจอยู่นี่มาคุยกัน นี่ก็เป็นการไลฟ์สด ฟุตบอลนะครับนี่พี่ก็มาฝึกซ้อมกับน้องๆนะครับ วันนี้เราจะแข่งขันกันจริงๆแล้วนะครับ มีรุ่นพี่เก่งๆมาแข่งหลายทีมนะครับมาจากสโมสรในจังหวัดเรา
เจเจ
อ่ะอุ้ยวันที่
ไอโนเหมือนอังเดโอนาน่า
เอวไหวใช่ไหมโอ้ย
ไม่วิ่งเลย
สวัสดีครับบอลอยู่ที่พี่นิพนธ์ครับนิพนธ์นี่
นี่จะยืน
อ่า ทีม นี่ครับพี่เปรมครับ
เดิน
ใจ Family FC ครับ ส่งประกวดครับบอลที่พี่เปรมครับนี่น้ำมนต์เบอร์4ครับฟันไดเราครับ ปึ๊บปึ๊บ มาครับ บอลที่พี่เกต พี่เกตน้ำมนต์น้ำมนต์ แฮร์รี่เคน ผ่านบอลมาครับปึ๊บโอ้โหระดับบอลได้ครับนิพนธ์ครับ นิพนธ์อุ้ยนิพนธ์หลอก นิพนธ์หลอก พี่เพชรครับบอลพี่เล็กครับ พี่เล็ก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 โยกสองสามทีพี่เล็กพี่เล็กเลี้ยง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 ต่อครับ มองเพื่อนแล้วครับมองเพื่อน อำนาจ เพชรครับ ผ่านมาครับผม เพิ่มครับบอลอยู่ที่นะจุ้มเสื้อเหลืองเปิดติดนิดเดียวโอ้ล็อกครับ นวัดนวัดพี่เล็ก โอ้ยดึงทีนึง โยนเข้าไปเกตยิงติดยิง ข้ามคานไปนิดเดียวครับผม <laughs> อันนี้ เจ็ด ไอ้เจ็ดซ้อมครับนี่ครับพี่ปาล์มครับ
จบแล้วพี่เจ
เจ็ดแปด แปดขวบ ตัวน้อยเดียว
นักบอล
นักบอลนั่นน่ะ
มาเตะทุกวันนะ
มาด้วยเตะบ้างไม่เตะบ้าง
พรุ่งนี้มีเตะเนี่ยเจ็ด
มีครับมี
เปิดสนาม
เจ๊กสายเลี้ยงอ่ะมันดึงชอบดึงชอบเลี้ยง
เล่นไอ้เนี่ยใบเนี่ยปล่อยเลี้ยงเลยพี่
ครับมันชอบเลี้ยงชอบดึงชอบไขว้ชอบอะไรพวกนี้ ชอบสับ
แม่
ครับบอลพี่เปรมครับพี่เปรมดึงครับพี่เปรม
ทำผมมาเลยแม่งจาน
ไปแล้วครับอำนาจครับ อำนาจครับฉายาโบโซ่ครับตัวนี้ วิ่งไวมากครับนี่ครับสตั๊ดสีดำนี่นะครับเร็วมากอุ้ยเอาพี่เพชร
ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย
เลี้ยงดีนะเก่ง
บังไม่ถั่วเลย
โคตรแข็งอ่ะ แข็งมากอะ ไปครับจุ้มครับจุ้มเบอร์10ครับไปแล้วครับเอาเลยจุ้มดูเพื่อนปุ๊บพักบอลไปพี่เล็กพี่เล็กเปิดบอลวางยาวปุ๊บนี่ครับพี่เสื้อแดงครับ
ไม่มีการถอยหลังเลย
เบียดกับน้ำมนต์นะครับ
ขาไม่มีแรง พอเตะนานๆเกิดขาไม่มีแรง
มาบ่อยๆเฮ้ยไอ้วันปกติพี่ก็มานะแต่ว่าช่วงนี้มีงานหลวงพ่อไงพี่ไปวิ่งรอบเย็นแต่ถ้าไม่มีงานพี่ก็มาเล่น มาบ่อย พุธพฤหัสก็มา นี่พี่ติดวิ่งงานเนี่ย จะมีช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยครับเดี๋ยววันปกติเราก็มาเล่นได้ก็มาเล่นกันแต่ตอนนี้เสาร์อาทิตย์ก่อน ไปแล้วครับ เอ้าติดโอ้
เมื่อวานวันฮาโลวีนลิปก็ล้างไม่ออกครูไม่จับแต่งเลย
ว่ะ
พี่เจ
เฮ้ยฮะ
เมื่อวานครูเขาจับผมแต่งเป็นโจ๊กเกอร์
โอ้ย
ลิปล้างไม่ออก
<laughs> โจ๊กเกอร์เหรอ
สีแดงทาปากทาตาโอ้ล้างไม่ออก ขนาดเอาเสื้อเช็ดแม่งยังไม่ออก
อ่า
นอกจากเอาให้เหงื่อตกแล้วก็
อุ้ยสุดยอดลูกนี้
เด็ก
ลูกมง หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วเราต้องถอดเสื้อเฮ้ยถอดเสื้อลง <laughs> พี่เจไม่ลง พี่เจไลฟ์
เจไม่ต้องลง
ให้เสรีลง ให้พี่เสรีลงแทนพี่เจ
เหลือแต่พี่ปาล์ม
พี่เสรีลงแทนพี่เจ เอาไปเร็วลงเลย ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ทีมเราลงนะครับ
รับให้ดีนะ
เฮ้ยไปไกลๆหน่อย
เคก็ได้
นี้เป็นทีมเยาวชน Ji Family FC หมด
อบต
ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ครับน้องๆลงไปแล้วนะครับที่ถอดเสื้อเนี่ยนะครับ โอเค
เป่า
วิ่งแล้วครับผม
ไปดิ
เดี๋ยวเราจะสลับกันลงไปนะครับ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยไปไม่มี
นักฟุตบอลเราออกมาแล้วครับมาแล้วครับสลับกันลงไปนะครับผม พี่เสรี
ไอ้เจ๊ไปเก็บเลย
เขี่ยฟุตบอลนะครับประคองน้องๆนะครับประคองน้องๆเล่นโอเคไปครับเติ้ลครับปาล์มลงเปล่าถอดเสื้อลงไปดิลูก
ปาไม่ลง
ลงได้
ด้วย
ลงไปเถอะ พี่ก็ไม่ว่าหรอก เอานะครับพี่นิวครับ
พี่มัน
โอเค
ชาลี
โอเค
ชื่ออะไรนะ
พี่เสรี
ลงเลยเหรอ
ลงเลย
เจ็บนะ
ไม่เป็นไรเด็กถอดเสื้อลงไป ลงไปหาประสบการณ์
แม่ถ้ามัน
ปาล์มเล่นกับเจ๊ไป ไม่ไหวแล้ว เจ็บ
ไม่นะแม่
ที่นบัตรครับนี่ครับ โอเค พี่เล็กหวางยาว ติด ที่เจมครับพี่มงครับ ไว้ครับบอลที่พี่เกตครับ พี่เกต พี่เกตยังได้อยู่นะครับพี่เกตยิงไกล เกือบเข้าประตู นะครับไอ้เจต พี่เจตฝึกซ้อมข้างสนามเดี๋ยวพี่เขาขึงตะข่ายเรียบร้อยนะครับอันนี้พร้อมสนามพร้อมแล้วนะครับหญ้าก็สวยงามมากครับ พร้อมทำการแข่งขันแล้วนะครับ เรียนเชิญนะครับพื้นที่ข้างเคียงนะครับหรือว่าอยู่ในจังหวัดนะครับพรุ่งนี้มาร่วมรับชมกันได้นะครับมีมาแข่งหลายทีมนะครับมีแต่ทีมเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาจากสโมสรในจังหวัดเรานะครับ มาร่วมแข่งขันนะครับ เขามีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีถ้วยรางวัลให้ด้วยนะครับแข่งขันกันสนุกแน่นอนครับพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้แล้วก็อีกวันสองวันนะครับก็จะ โอเคครับ บอลยังคุกคิกคุกคิกอยู่นะครับ ครับผมไปนะครับ ปุ๊บโอ้ยติดครับโอ้ดึงครับพี่เพชรดึงครับพี่เพชรผ่านบอลไปให้ นะจุ้มนะจุ้มให้พี่เกตพี่เกตดึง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 กลับ ครับผมตั้งกันใหม่ ที่พี่เล็กพี่เล็กวางยาวขึ้นไปอุ้ยบอลลงสวยครับนี่ครับดึงมาครับ ดึงมาครับ ฟึบ ไปครับเซฟ น้องเกตพี่บัตร จุ้มดึงครับผม บอลที่พี่เกตครับไปแล้วครับพี่เสรีครับพี่เสรีมาครับพี่เสรีผ่านมาให้นิว นิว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 ทำไงนิว นิว นี่พี่เสรีครับเสรีหลอกทีนึงพี่เสรีพี่เสรี สายก้อยนิดเดียวครับ
บอลมาไปบอลมาไปให้ตัวเข้าระวังหน่อยอย่าให้คนเข้ามาหา
นะจุ้มมาว่าแข่งกี่วันนะครับ เขาแข่งกี่วันนะครับวันเดียวจบเลยใช่ไหมครับวันเดียวจบอันนี้นะจุ้มนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับผม นี่ครับ ทำสนามแล้วก็ตัดหญ้าทำทุกอย่างเลยครับคนนี้ครับให้น้องๆได้ออกกำลังกายกันแล้วก็จัดการแข่งขันนะครับ และบัตรเสริมภูอีกคนหนึ่งนะครับก็พี่ชาตินะครับพี่ชาติ ก็ ร่วม จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ โอเคครับผม ครับครับล็อกทีนะครับ ผ่านมาเพชรครับ
แหมลูกไอ้ชอไอ้เพชรนี่แจงด้วย ทางบอลดี ทางบ้านไหวเลยเมียด่าชิบหาย ทางบอลก็ดี
<laughs> เล่นดีนะเลี้ยงเก่งพักบอลดี ฝีมือเลยอะ แข็งด้วย ขอเข้าไปแย่งบอลยากนะผมเข้าไปไม่ได้อะ แข็ง นี่ครับวันที่น้องๆครับ ดึงครับ โอ้ยโยนมาครับ อาจุ้ม ปึ๊บนะครับไปนะครับพี่เกตลุยนะครับพี่เกตพี่เกต ล็อกล็อก พี่เกตยิงโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว เหนียวครับน้องโน ผู้รักษาประตูเหนียวครับคนยิงก็สุดยอดครับ โอเคครับผม โอเคประมาณนี้ครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เอาผมขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มี โอเคมาครับพี่เล็กมาแล้วครับโอเคครับ อุ๊ยโอ้โหควายตรงนี้สวยงามมากครับ เยี่ยมมาก
ไข่ขาดยังก็ไข่ด้วยนะ
<laughs>